สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อนี้จะเป็นการออกแบบฟอร์มเอกสารนะคะ โดยจะยกตัวอย่างการออกแบบฟอร์ม invoice ขายสินค้า ในที่นี้เราจะใช้แบบฟอร์มที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ แต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมก็คือ เราจะเอา logo ของบริษัทมาใส่ไว้ในแบบฟอร์มของ invoice ขายสินค้านะคะ เราไปดูที่โปรแกรมกันเลยค่ะ การออกแบบฟอร์มเอกสารจะอยู่ที่โครงสร้างองค์กรนะคะ เราคลิกแตกหัวข้อ จะเจอหัวข้อย่อยว่าแบบฟอร์มเอกสาร เข้าไปที่เมนูแก้ไขแบบฟอร์มของเอกสาร ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะออกแบบฟอร์มของ invoice ขายเชื่อนะคะ ซึ่งโปรแกรมได้ทำแบบฟอร์มเตรียมไว้ให้เราแล้วนะคะ ลองดูนะคะ มีตั้งแต่ใบปรับยอด ใบรับสินค้าสำเร็จ ใบสั่งซื้อ ใบเสนอราคานะคะ โดยที่จะตั้งรหัสของแบบฟอร์มเนี่ยตรงกับรหัสของประเภทเอกสาร เช่น RI-01-K ก็คือใบเสร็จรับเงินค่าสินค้านะคะ ซึ่งจะมี 3 แบบฟอร์ม เดี๋ยวเราจะหาแบบฟอร์ม invoice ขายเชื่อ รหัสของเอกสาร invoice ขายเชื่อก็คือ SI นะคะ ขายเชื่อค่าสินค้า SI-01-K มี 2 ฟอร์มค่ะ SI-02-K เราจะเข้าไปแก้แบบฟอร์มแรกก่อนนะคะ ซึ่งเป็นใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้สินค้าที่เป็นต้นฉบับค่ะ วิธีการจะเข้าไปออกแบบนะคะ กดปุ่มออกแบบหรือกดปุ่ม F7 ที่คีย์บอร์ดนะคะตอนนี้โปรแกรมกำลังดึง Object นะคะ ที่ใช้ในการออกแบบฟอร์ม จะเห็นว่าแบบฟอร์มที่โปรแกรมเตรียมให้เนี่ยมีค่าต่างๆ แต่ละค่าเนี่ยเรียกว่า Object นะคะ เช่น เราลองคลิกที่บรรทัดบนสุดนะคะ Object นี้ก็คือรหัส T1010 บริษัทนะคะ คือชื่อบริษัท วงเล็บ O version ส่วนบรรทัดถัดจากชื่อก็คือ 1012 นะคะ คือ เป็นข้อมูลของบริษัท แต่เป็นที่อยู่ของบริษัทบรรทัดที่ 1 นะคะ ซึ่งตรงนี้โปรแกรมเตรียมไว้ให้หมดละ สิ่งที่เราต้องการแก้ไขก็คือ ต้องการเอาโลโก้ของบริษัทมาใส่ที่ตำแหน่งนี้ค่ะ ซึ่งโปรแกรมก็เตรียม Object ซึ่งเป็น Picture นะคะ หรือรูปภาพเอาไว้แล้ว สิ่งที่เราต้องการคือให้รูปภาพตรงนี้คือโลโก้ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเอาโลโก้มาใส่ เราจะต้อง เอาไฟล์โลโก้นะคะ ซึ่งต้องเป็นนามสกุล .bmp หรือ bitmap นะคะ เอาไปไว้ที่ c smartbiz.win fm data folder bmp ค่ะ วิทยากรเอาโลโก้ไปไว้แล้วนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างใช้โลโก้ของ Crystal Soft มหาชนนะคะ แต่ถ้าเกิดของผู้ใช้งานเนี่ย จะเห็นมีโลโก้ของ ISAG อยู่แล้วนะคะ ISAC ถ้าต้องการเอาโลโก้อะไร เราก็เอาไฟล์โลโก้มาใส่ไว้ใน c smartbiz.win f data bmp นะคะ ตอนนี้เราไฟล์มาใส่แล้ว กลับไปที่โปรแกรมค่ะ เราไปคลิกที่ Object Picture นะคะ ซึ่งอยู่มุมบนซ้ายของฟอร์ม คลิกขวา เข้าไปที่ Form Properties อยู่ล่างสุดนะคะ เข้ามาที่ Form Property ก็จะเป็นรายละเอียดของฟอร์มนะคะ ขอโทษค่ะ ต้องคลิกขวา Object Property ค่ะ เพราะว่าเราจะแก้ไขรายละเอียดเฉพาะ Object นี้นะคะ ตรงนี้ Object อันนี้เนี่ยเป็น description คือรูปภาพนะคะ ซึ่งมีขนาด 132 คูณ 64 พิกเซล ซึ่งในส่วนของขนาดเนี่ย เดี๋ยวเราไปยืดหรือย่อขยายตัว Object Picture เองก็ได้ คราวนี้เรามาที่สัญลักษณ์ที่เป็นแว่นขยายแล้วก็เป็นรูปวิวนะคะ ตรงนี้คือการกำหนดรูปภาพที่จะเอามาใช้ใน Object นี้ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็น มีข้อความบอกว่าให้ระบุรูปที่ต้องการพิมพ์ลงฟอร์มนะคะ แล้วก็เป็นนามสกุล .bmp หรือ bitmap นะคะ เราก็ไปใช้คำสั่งโหลดนะคะ โปรแกรมจะวิ่งไปที่โฟลเดอร์ c smartbiz.win f data \bmp เราก็คลิกที่ไฟล์โลโก้นะคะ ซึ่งเราเอามาใส่ไว้แล้ว แล้วก็คลิกโอเค โปรแกรมจะแจ้งเตือนว่ารูปภาพที่เราเลือกไว้เนี่ยไม่ได้เก็บไว้บนเครือข่ายนะคะ จะมีอยู่ในเครื่องของเราที่เครื่องนี้เท่านั้น หากต้องการจะใช้บนเครือข่ายได้เราต้องเอาไปไว้ที่เครือข่ายแล้วก็ไปแชร์ที่เดียวกันค่ะคลิกโอเคนะคะ ตอนนี้เราได้โลโก้บริษัทมาแล้ว เรากด back ค่ะ กลับมาที่ Object Property นะคะ กด back อีกทีหนึ่ง ก็จะได้รูปโลโก้ของบริษัทเรา คราวนี้โลโก้เนี่ยใหญ่เกินไปนะคะ กินพื้นที่มาถึงชื่อบริษัทเราก็ ย่อนะคะ ย่อก็มาที่มุมซ้ายล่างก็ได้ แล้วก็ลากมาอย่าให้ไปซ้อนกันนะคะ ค่ะ การขยับนะคะ จะใช้วิธีเอาเมาส์คลิกจนเป็นกรอบเขียวๆ แล้วใช้ขยับด้วยลูกศรก็ได้ หรือจะลากเอาก็ได้ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ กดปุ่ม F10 เพื่อเก็บฟอร์มนี้ค่ะ ตอนนี้ไฟล์แบบฟอร์มพิมพ์ invoice ขายเชื่อสินค้า เราเพิ่มโลโก้เสร็จแล้วนะคะ เรา escape ออกจากเมนูแก้ไขแบบฟอร์มเอกสาร เดี๋ยวเราไปลองสั่งพิมพ์ invoice ขายเชื่อกันนะคะ พิมพ์ invoice เข้าที่ระบบขายนะคะ คลิกปุ่ม workflow เข้าที่ invoice สินค้า เราออกแบบฟอร์มไว้ที่ invoice ขายเชื่อนะคะ คลิกที่ 1.2 ขายเชื่อค่ะ เข้ามาที่ invoice ขายเชื่อเล่มที่ 1 คลิกโอเคนะคะ เราจะเข้าไปลองพิมพ์ดู ตอนนี้มี invoice อยู่ 3 ใบ สมมุติว่าลองพิมพ์ใบที่ 3 นะคะ กดปุ่ม F5 พิมพ์ แบบฟอร์มที่เราแก้ไขโดยเอาโลโก้ใส่เข้าไปแล้วก็คือแบบฟอร์มพิมพ์ SI-01-K อันบนนี้นะคะ คลิกโอเคค่ะ แล้วก็ลงโปรแกรมจะถามว่าเลือกพิมพ์รายการอะไรบ้างก็ 0003 นี้นะคะ คลิกโอเคค่ะ พิมพ์ดูจอภาพนะคะ กดปุ่ม Print เขาจะแจ้งเตือนเกี่ยวกับว่าจอภาพและเครื่องพิมพ์บางรุ่นอาจไม่รองรับไฟล์โลโก้ของเรานะคะ ซึ่งถ้าไฟล์โลโก้มีสีเกิน 256 สีนะคะ เราโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้แบบฟอร์มของ Invoice ขายเชื่อนะคะ ซึ่งมีโลโก้ของบริษัทตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เราดูเสร็จแล้วก็กด F10 หรือ Escape เพื่อออกค่ะ จะเห็นว่าการเพิ่ม logo ไม่ได้ยากเลยนะคะ หากต้องการแก้ไขไฟล์แบบฟอร์มอะไรอีกก็กลับไปที่เมนูนะคะ แก้ไขแบบฟอร์มเอกสาร แล้วก็ทำการแก้ไขนะคะ ฟอร์มต่อไปนะคะ ให้ครบทุกฟอร์มตามที่ต้องการ สำหรับหัวข้อการเพิ่ม logo ในแบบฟอร์มเอกสารก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ